มาดูคู่มวยในวันนี้นะครับที่จัดไว้ก็มีเปิดรายการเป็นการชกระหว่างเดชวิชิตสจวิชิตแปดริ้วกับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์แล้วก็ตามมาด้วยเพชรเก้าล้านนะครับอีเกิลมวยไทยกับตะเกียบเพชรปอปัญญาวัฒน์แล้วก็มีซุปเปอร์น้อยนะครับสิทธิ์เจ๊หญิงกับยอดศึกสิทธิ์จ่าสิงห์แล้วก็แข้งทองสอ สาคีบกับแก่นศักดิ์สอกิจรุ่งโรจน์ครับ รายการในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ปรึกษารายการก็ท่านพลอากาศโทสมยศจุลเสนนาวาอากาศเอกพิเศษ ยอดพเดชสุวรรณวิจิตรนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับรายการมวยดีวิถีไทย ขอบคุณนายสมคิดจันทมฤกษ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลนะครับผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศ โทสมยศจุลเสนแล้วก็นาวาอากาศเอกยอดพเด็จด้วยนะครับแล้วก็นายสาครอัมพินนายกสมาคมกีฬาจังหวัด ปทุมธานีแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณนะครับ ก็นึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์แล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งฟูชิด้วยครับ มวยคู่แรกวันนี้นะครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ มุมแดงจากศรีรัตนะ ศรีสะเกษ เพชรพยัคฆ์พุทธประชาประชาชื่อ น้ำเงิน จากอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ชายแปด บีซีเคยิม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ดำเกริงมีศาสตร์ให้คะแนนก็มีพงศักดิ์แป้นละม่อมวรชัยพุทธซ้อนแล้วก็สุนทรศรีบัวลา มวยคู่แรกวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณชวันอากรนะครับกฤษมณีการนะครับ จากบริษัทห้าห้าโปรผู้แทนจำหน่ายริดดาร่ารถกระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่ให้ความหรูหราสะดวกสบายนะครับระดับ เอส ยู วี ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเป็นเจ้าของริดดาร่าได้แล้ววันนี้ ที่สุขาภิบาลห้านะครับโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับต้องขอบคุณนะครับคุณชวันอากรกฤษมณีการจากรถกระบะไฟฟ้าริดดาร่าคู่แรกพร้อมชมการชกคู่แรกเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับมวยดีวิถีไทยครับอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันและก็พี่แจ๊ดธรรมราชประสิทธิ์ดิษฐ์อำไพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทางช่องแปดแล้วก็แอปพลิเคชันของพรายทีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เวลาของทุกท่านเดินทางมาถึงแล้วครับเรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับขอนำทุกท่านมายังสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองครับติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยศึกมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมนะครับ อยู่กับผมแล้วก็มิสเตอร์ป๋องแล้วก็อาจารย์สมิงขาวครับพี่พิเชษด้วยนะครับเปิดหัวความมันคู่แรกนะครับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ ดาวรุ่งอนาคตดีวัยสิบหกปีจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับมีคุณพุทธประชาชื่นแหละครับซึ่งบริกรรมคาถาและก็ถอดมงคลอยู่ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเน่งนะครับ มีครูดอนครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนควบคุมดูแลการฟิตซ้อมครับ วันนี้เจอกับทางด้านของชายแปด บี ซี เค ยิมครับหรือว่าซากุระสจเปียกอุทัยครับ ในวัยสิบหกปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีลุงกิตไกลกลางและก็ป้านางครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีพงศักดิ์เล็กเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ควบคุมดูแลการฟิตซ้อมทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย บี ซี เค ยิมครับ
ส่งมวยเข้าแข่งขันและก็สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับคุณกฤษไกลกลางนะครับในนามของบริษัท บี ซี เค Supply จำกัดรับต่อตัวถังรถบรรทุกเทรลเลอร์ลูกพ่วงทุกชนิดแล้วก็ค่ายมวยสสต้อยแปดริ้ว บี ซี เค ยิมครับโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก แปด หก ห้า สี่ สี่ ขอบพระคุณแอนตาซินครับแอนตาซินเยลเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวแล้วก็ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารข้าวเกรียบกึ่งฟูชิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำครับโดยบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัด โคคาโคล่าหาดที่ภาคใต้สิบสี่จังหวัดนะครับโดยท่านพลตรีพัชระรัตกุลและอุปกรณ์มวยอาวุธสุดยอดอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอาวุธมวยไทยให้แก่นักมวยไทยทุกคนอย่างแท้จริงอุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทย
เอาละครับได้แล้วครับ อุปกรณ์ของอาวุธที่เราใช้ในการจัดการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงนักมวยนวมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของเวทีด้วยนะครับ บนเวทีผู้ชี้ขาดครับกรรมการมือดีครับหัวหน้าชุดเพชรนเรศวรนะครับนำเกิงมีศาสตร์ครับสับมือชกเลยครับ ใจเย็นๆครับคู่แรกของวันนี้ปาดหัวตัวเท้าเลยครับ ข้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับเพชรพยัคฆ์เหนือ พุทธประชาชื่นครับ กับทางด้านของชายแปดหรือว่าซากุระ อ่ะก็เรียกว่าโตมาด้วยกันกับทางด้านของไทยสจเปียกอุทัยนะครับหลังจากนั้นก็แยกย้ายนะครับ
แยกย้ายกันไปเติบโตนะครับ ตอนนี้ไทยก็ไปอยู่กับเสี่ยแขกเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเปิดหัวมา ในช่วงของแอปพลิเคชันพรายทีวีแทนคุณแสงมรกตก็พลิกแพ้น็อกให้กับเพชรสายฝนซันรัตภูมิในยกสามนะครับ เอาละครับ พลิกไม่ได้อยู่ในสวนอย่างเดียวครับบนเวทีก็มีนะครับคู่แรกนี่พลิกไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับจบแบบไหนอย่างไรครับเพชรพยัคฆ์กับชายแปดครับ
ขาแรงๆครับขู่ไว้ก่อนแล้วครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์ ดาวรุ่งอนาคตดีครับ ในสังกัดของคุณพุทธประชาชื่นนะครับซึ่งซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเน่งครับอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ อ่ากำนันเน่งก็น่าจะลุ้นอยู่หน้าจอแล้วครับ แล้วก็พี่นนท์ด้วยนะครับ พี่นนท์ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมการของท่านผบ.ทรงสุด อ่าน้องชายของท่านกำนันเน่งครับนักการเมืองท้องถิ่นคนดังเลยครับของจังหวัดชัยนาทอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งท่านเลยครับ ขยับเข้าไปครับอ่านะครับแข้งขวามาแล้วครับทางด้านของชายแปด รูปร่างใกล้เคียงครับวันนี้สู้กันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ
หมัดขวาไม่ถึงครับ ชายแปดทิ้งไปทั้งไหล่ครับแต่ไม่โดน พยายามหาวิธีออกอาวุธอยู่นะครับเนี่ยครับไม่ชัวร์ก็ยั้งไว้ก่อนครับทางด้านของชายแปดครับ ถีบมาเตะก้นคืนครับ ยิ้มแย่ๆครับเพชรพยัคฆ์
ใกล้ๆครับช่วงท้ายยก ดูเชิงอ่านใจกันอยู่แล้วครับ ก็จะบอกว่าวันนี้ทางด้านของเพชรพยัคฆ์ปล่อยขึ้นมาต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าไฟแรกครับก่อนหน้านี้ต่อยอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิบสองไม่เกินสิบสามนะครับอ้าวแล้วครับแข้งขวาชายแปดหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาตาม
ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับผู้สนับสนุนของเราครับนั่นก็คือยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกายแล้วก็ยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยท่านนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโดยคุณปนวัฒนจิตเจริญวงศ์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า สาม สาม เก้าและแน่นอนครับรถสวยๆทุกรุ่นของ Toyota ให้คิดถึง Toyota K Motor นะครับนี่คือศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ ศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลบริหารงานโดยตระกูลสมภพรุ่งโรจน์ก็นำโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ Toyota K Motor นะครับส่งเสริมสนับสนุนวงการมวยไทยมาหลายสิบปีนะครับจากคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ย้ำอีกครั้งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับสนใจลงโฆษณาก็ติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัทมวยดีวิถีไทยของเราเลยครับไปกันต่อครับบนเวที ยกที่สองครับ ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วนะครับ ชายแปดกับซากุชายแปดหรือว่าซากุระกับทางด้านของเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่น ข้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับมาตรฐานการฟิตซ้อมดีครับ อ่า ดี ซี เค ยิมก็อยู่ในทีมเดียวกับท่านสสชัยวัฒน์บ้าเปี่ยมทรัพย์นะครับสสต้อยแปดริ้วสสคนดังครับสจวาวพัฒธรสิทธิการแล้วครับนายกอบตคลองหลวงแพ่งแล้วก็ ท่านนายกไก่ครับ อดีตนายกอบจจังหวัดฉะเชิงเทรา เอาละครับ ท่านก็เรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของรายการมวยดีวิถีไทยของเราแล้วครับนอกจากนั้นก็ยังมีท่านนายกสมชาติเดชดอนสทเบแล้วก็ผอ.นิยมกิจหนองสวงด้วยครับ อ่ะ ใกล้ๆครับหมัดซ้าย ไม่มีใครถอยให้ใครนะครับ มีรุกมีรับมีได้มีโดนครับแข้งซ้ายหน้ามาก่อนแล้วครับชายแปดสับขา เอาละครับโกน้อยปืนรัตนาลุ่นอยู่หน้าจอศอกขวาพี่มีแน่ซิดเซยครับอ้าวถึงตัววงในเด้งตีด้วยเข่าขวาต้องบอกว่าถึงอาวุธแล้วครับ
เข้มข้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดำเกลิงมีศาสตร์แยกออกมาครับ เดินเข้าหานะครับชายแปดครับถีบเอาไว้ครับเพชรพยัคฆ์หมัดขวาของชายแปดครับ อ่า มีหลากหลายครบเครื่องนะครับอุ้ยซ้ายหน้าขยับเตะขวาคืนครับเพชรพยัคฆ์พยายามผลักออก
อืมนั่นแหละครับ ช่วงนี้กำลังขาขึ้นแล้วครับชายแปดผลงานสามไฟที่ผ่านมาล่าสุดยังไม่แพ้ใครครับ ขาประจำที่กองทัพอากาศดอนเมืองแห่งนี้ครับสับขา เอาละครับ แกะสับขาครับเล่นงานฐานล่างอย่างเดียวแล้วครับชายแปดนะครับอ่าชายสี่นี่มามีเกี้ยวครับ อ่า หมัดขวานะครับ เพชรพยัคฆ์ว่าไงคืนไม่คืนครับ ศอกซ้ายหน้ามาอีกแล้วครับวงในป้ายหน้าขวางหน้าครับ ล็อกแน่นแล้วครับล็อกเหนียวเอาแล้วครับแกะได้แล้วครับอ่าชายแปดครับหมัดหนึ่งสอง เอาแล้วครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ ระยะประชิดอย่างนี้ครับทางด้านของชายแปดต้องระวังดีๆนะครับมีศอกครับชายแปด เข่าซ้ายยัดเข้าไปเอาแล้วครับยังไม่เสริมเขี้ยวเล็บ อ่าสับมือชกครับ น้ำเกิงมีศาสตร์ หัวหน้าชุดเพชรนเรศวรครับเอาแล้วครับศอกซ้าย อ่า โอ้โหได้ใจท่านผู้ชมนะครับตัดล่างล้มลงไปเพชรพยัคฆ์นั่นแหละครับคนจำเบ้าไปเลยครับ หมดยกครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อ
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับคู่แรกวันนี้ฝ่ายแดงเพชรพยัคฆ์น้ำเงินชายแปดร้อยสิบห้าปอนด์นะครับมา ล็อกล็อกกันเลยตีได้ตีไปล็อกเลยตีได้ตีไปเลยนะครับต่อยหน้ามา แม่กรรมการแม่รูปร่างเล็กนิดหน่อยน้ำเกิงมีศาสตร์ไม่ต้องห่วงว่องไว นี่เลยครับทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณจิวเจิ้งปูเซียนเจียวหนังอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายโดยบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัดมีวางจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศโทรศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ เหลียงเซนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองครองใจชายโดยบริษัทพลัสเมล่าไทยแลนด์จำกัดโทรศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่และก็กาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟชุมพรนะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หกครับ
เอาละครับ ซดกาแฟไปด้วยนะครับเชียร์มวยไปด้วยครับ ตามต่อนะครับครึ่งทางยกที่สามเปิดหัวความมันคู่แรกทางช่องแปดครับคู่ที่สองทางแอปพลิเคชันของพรายทีวีนะครับ ถึงตัวแล้วครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์นะครับได้รับคำสั่งมาแบบนั้นนะครับแต่ว่าดูด้วยครับ จะเกาะได้ไหมนะครับเกาะได้แล้วจะตีได้ไหมแข้งขวานำเข้าไปก่อนครับ ชายแปด ไม่แลกด้วยไม่เล่นด้วยครับวงในหมัดหนึ่งสองมาแล้วก็พลิกออกมาทางด้านข้างครับ
เอาลุ้นเลยนะครับแม่คู่แรกวันนี้ใส่โอ้ยตีนขวาใช้ได้เลยนะครับนี่แหละครับท่านรองผู้บังคับการนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่ท่านสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงลุ้นรายการนี้อยู่ด้วยเอา
แยกออกมาครับ เตะขาครับ เดินเข้าไปนะครับอ่าเพชรพยัคฆ์ สู้ที่วงในครับมาตีเข่าซ้ายครับดูว่าปล่อยเวทมาจะมีผลขนาดไหนนะครับสำหรับเพชรพยัคฆ์
นั่นแหละครับแยกออกมาครับนำเกิงมีซาครับแกะแยกออกมาเดินออกมากลางเวทีครับตีกันต่อแล้วครับ ขยับเดินแล้วครับทางด้านเพชรพยัคฆ์แต่ว่าเนี่ยครับต้องฝ่าดงหมัดดงแข้งเข้าไปศอกมาแล้วครับ นั่นแหละครับ โอ้โหศอกขวาครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเปิดแผลแตกได้หรือไม่เอาละครับนี่คือเขี้ยวเล็บทางด้านของชายแปดครับหรือว่าเจ้าซากุระสจเปียกอุทัยครับ
ลุ้นเลยนะครับโอ้โหนี่นะครับบางมีนพิชัยลุ้นอยู่ที่นี่เป็นเบี้ยวหน้าน้องตอกเลยที่เอาลุ้นกันไปโอ้โหคู่แรกวันนี้นะครับมาเปียกกันลุ้นด้วยนะคุณปัญญาทองไทยจากโอเชียนวันยี่สิบสองด้วย
ถึงตัวหมัดขวาครับ ศอกซ้ายครับชายแปดอาจจะจะจะต่อยโดนเข่าซ้ายครับเพชรพยัคฆ์เกี่ยวเกี่ยวอ่ะไม่เสียหลักไม่เสียเหลี่ยม balance ตัวดีแทงซ้ายมาครับ ต่อยขวาลำตัวครับดักศอกขวาไว้ครับชายแปดครับเพชรพยัคฆ์เจอศอกขวาของชายแปดครับหมัดไม่ถึงครับ
เอาละครับเข้มข้นไหมครับ อ่านะครับเข่าขวายัดเอาละครับตั้งแขนได้ นี่คือเครื่องหมายการค้าแล้วครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ อ่า ซากุระก่อนหน้านี้อยู่กับสจเปียกแล้วก็ยกให้ท่านสสต้อยครับ มาอยู่ที่แปดริ้วศอกขวาเพราะว่าเป็นเด็กแปดริ้วอยู่แล้วนะครับ เอาละครับนัวที่วงในเข่าขวาตีเข้าไปเข้มข้นเร้าใจครับไม่ผิดหวังแล้วครับ คู่แรกทางช่องแปดในวันนี้ครับ
อ้าวอุทัยแทบอาสาดรช้างด้วยนะลุ้นอยู่แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับนี่ศรีสมพรแก้วรัศมีโชติอ้าวลุ้นกันอ้าวแทงไป โหมาหมัดมาโอ้โหโกรกกันมาได้เปียคุณป๋อง
เตะขวาครับพยายามจะงัดศอกซ้ายครับชายแปดครับเจอยัดซ้ายจากเพชรพยัคฆ์ครับเอาเบียงล้มลงไปครับ อ่าลุกขึ้นมาครับหมัดขวาของชายแปดแทงขวาครับยัดซ้ายซ้ายคืนครับจากเพชรพยัคฆ์ครับโอ้โหคู่ขี้ใกล้เคียงเหลือเกิน
เอาละครับส่วนท้ายๆนะครับปลายยกที่สามครึ่งทางครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับบิดหักเททิ้งลงไป เดี๋ยวกลับมาตามความมันกันต่อครับชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจก่อน
นี่แหละครับขอบพระคุณนะครับ แพทย์หญิงณัฐธานีทัศนพงศ์นะครับจากยากุมารตรากาไก่และก็พรยาเป่าคอตรากาไก่ครับย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า
เอาละครับนี่เป็นไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ ผลงานของทั้งคู่เลยครับในยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจครับต้นยกกลางยกแล้วก็ปลายยกครับไปกันต่อนะครับยกที่สี่ครับเปิดหัวความมันคู่แรกมวยดีวิถีไทยทางช่องแปดของเราในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยติดตามได้ครับ หลากหลายช่องทางนะครับทางแอปพลิเคชันของพรายทีวีก็ได้นะครับแล้วก็ทางช่องแปดก็ได้ครับหน้าจอครับทีวี แล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มวยไทยพันธมิตรที่สนามมวยตะวันนาครับไปดูตะลุมพุกกับรักทุกคนครับรักผู้หลวงกับน้ำพุนะครับต่างสายต่างศึก แล้วก็ฉลามนนท์จวัดชั้นนะครับกับโชคดีครับ รุ่นพี่เบอร์ใหญ่นะครับเพชรตนเปล่าแค้นทางด้านของเพชรอนุวัฒน์ปตักทองคำกับวันพเด็จเสรีภาพหรือว่าติงลี่จะขยี้กับเดชพยัคฆ์เดินเล็กกับปาเกียวนะครับเปิดหัวด้วยพระเก้ากับเจ้าเสือใหญ่พรุ่งนี้ครับที่ตะวันนาครับ
อ้าวลุ้นเลยนะครับต้องขอบคุณนะครับศรีสมพรแก้วรัศมีโชติด้วยจาก เอส พี กันศาสตร์เอาลุ้นรายการดูหน้าจอเอาแทงไปแทงมาเอา
รัดครับรัดรัดแล้วตีขวาครับมาคนหนึ่งจับบนคนหนึ่งจับสะพายแล่งครับอ่า อยู่ที่น้ำหนักของอาวุธด้วย อ่า ขยับเดินนะครับแต่ว่าแม่ชายแปดไม่ถอยครับมาประสานแข้งกันครับ ขยับเข้าไปครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์เพชรพยัคฆ์ศอกซ้ายของชายแปด ถีบครับเพชรพยัคฆ์ครับ ชายแปดทิ้งตัว อ่าตีเข่าครับเพชรพยัคฆ์ เข่าขวาครับ ขวาไปครับชายแปดก็โต้ด้วยขวาครับ อ่าดูครับ มีเวลาเหลือเยอะโอ้โห แม่เข่านี้ยัดเข้าเชือก
นี่คือสัญชาตญาณแล้วครับของการต่อสู้บนเวทีครับ ดันเข้าเชือกแล้วก็ขวายัดตามไปเลยครับ ซึ่งถือว่าไม่ผิดกติกานะครับเพราะว่าทางด้านชายแปดยังไม่ได้ล้มลงไปครับเอาแล้วครับมาเนี่ยครับ นัวที่วงในครับ ชายแปดจะแก้ยังไงครับวงในครับเนี่ยครับไล่แขนขวางหน้าเข้าขวายัดแล้วคา อ่าแน่นอนว่าเพชรพยัคฆ์นะครับดื้อวงในอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับศอกซ้ายมา
เอา มาลุยอย่างเดียวเลยนะครับเพชรพยัคฆ์เอาแดงน้ำเงินชายแปดเอาชายแปดโต้สิโต้เอาเถียงมันไม่เถียงไม่ได้ครับ
ไปรับเยอะนะครับชุดนี้ของชายแปดครับ นี่แหละครับหมัดหมัดมวยมวยทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดแทงเข่าขวาครับชายแปดครับเตะซ้ายครับเพชรพยัคฆ์ แล้วชายแปดทิ้งตัวเอาคอมาเกี่ยวเชือกไม่เอาเกี่ยวเชือกไม่เอาแม่ไม่ตีนะครับยกบังครับ
อืมนั่นแหละครับ แยกออกมาครับยังมีเวลาครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้ครับเอาละครับเข่าซ้ายดันเข้าไปก่อนครับ แล้วก็เบรกด้วยศอกขวาแต่ว่าเนี่ยครับ อ่าต้องบอกว่าศอกปริวัติแต่ยังเปิดแผลไม่ได้ครับสำหรับทางด้านของชายแปดนะครับ
แม่กันดื้อจริงๆนะครับทางเพชรพยัคฆ์ครับชายแปดก็โต้แรงผู้แรงวันนี้มันเลยนะครับสู้กันในพิกัดร้อยสิบห้าเพชรพยัคฆ์กับชายแปดเอ้ามา
ไปเจอเข่านะครับไปเจอเข่าครับแบบทีมงานของชายแปดบอกบอกให้เดินเอาดักศอกขวาครับชายแปดเข่าขวาของชายแปดครับเตะขวาครับเพชรพยัคฆ์ขวาคืนมายกบังได้ โอ้เข้มข้นแล้วครับถีบซ้ายครับ ชายแปดขยับเข้าไปครับโอ้ดักแทงซ้ายครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์แล้วก็มาจังหวะมันไม่เป็นใจ
อ่า ไม่ผิดหวังแล้วครับเปิดหัวคู่แรกวันนี้หมัดหนึ่งสองมาเนี่ยครับ บิดมาอีกแล้วครับแต่ว่าโอ้โหมันผิดเหลี่ยมครับบิดเขาแต่ว่าตัวเองล้มเองครับทางด้านชายแปดเอาละครับ อ่าเดี๋ยวกลับมาตามครับเดี๋ยวกลับมาตามที่ผ่านมาต้องบอกว่าไม่รู้ว่ากี่ตลบไปแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนครับเพชรพยัคฆ์แดงน้ำเงินชายแปดซัดกันโอ้โหนูเนียนูเนียเต็มเต็มเกเลยแม้กระทั่งป่าเปียกนะครับคุณมยาทองไทยจากโอเชียนอมรยี่สิบสองก็ลุ้นหน้ารายการนี้อยู่เลยทีเดียวแล้วก็นายกกฤษดานะครับอยู่เนินคอนี่ระยองก็เอ้า ลุ้นหน้าจออยู่เหมือนกันเอ้า
อ่ะก็อย่าลืมนะครับศึกดาวรุ่ง พรเมืองช้างการกุศลบวกพันดักรัตนบุรีนะครับ ชนะมานพิรุณเกรียงไกรฝากมาครับเสาร์ที่เก้ากันยายนนี้ครับไปดูทะเลทองสอธนาเพชรเจอกับเพื่อไทยพอพนมพรเป็นคู่เอกพร้อมมวยดังเต็มอัตรานะครับที่สนามมวยชั่วคราวโรงงานพันดักรัตนบุรีครับรัตนบุรีสุรินทร์
อ่ะ ก็ว่าที่เวทีมาตรฐานแล้วครับของคนมวยอีสานครับในอนาคตต่อไปขึ้นในวันข้างหน้าครับ สนามมวยพันดักรัตนบุรีตอนนี้มีพร้อมหมดแล้วทุกอย่างนะครับ จัดนัดวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday นี้ไม่มีที่ยืนแล้วครับอ่ะ แล้วก็ นั่นแหละครับบนเวทีตามต่อยกสุดท้ายครับ สามนาทีสุดท้ายนะครับ หมัดหนึ่งสองมาศอกขวาใส่เข้าไปด้วยครับทางด้านของชายแปดอ่าแล้วครับ อ่าเพชรพยัคฆ์นะครับวนออกทางด้านข้างนะครับไม่สู้แบบหน้าตรงนะครับ
เอาออกไปเรื่อยนะครับเพชรพยัคฆ์เอา ทำแต้มไว้ก่อนทำแต้มไว้ก่อนเอามีมันหน้ารบกวนชายแปดไล่เอาขวาไปมายังไม่เข้าจุดเอาโดนโต้อีกแล้ว
เนี่ยจังหวะไปวืดบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปอุ้มไปจับนี่ คือไม่หายจังหวะออกอาวุธนะครับ เพื่อเผาเวลาครับคือมั่นใจครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์ว่ายกสี่ทำไว้ดีครับตามเกมนะครับตามภาพนี่พยายามเดินเข้าหานะครับชายแปดครับโอ้โหแต่ว่าเวลาแกก้มแกอะไรอย่างนี้หวาดเสียวเหมือนกันครับ อ่าไม่ใช่ก้มไปโดนอาวุธเอาแยกออกมาครับดำเกลืองมีศาสตร์
เอาละครับต้องบอกว่าลุ้นกันระทึกตลอดเวลานะครับ อ่าขยับเดินเหมือนเดิมครับทางด้านของชายแปดนะครับ ดักด้วยเข่าซ้ายครับ ดันออกไปเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นดาวรุ่งอนาคตดีด้วยกันทั้งคู่แม่ไปลงเอวดื้อๆซะอย่างนั้นแหละครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์
เอาถ่วงเวลาเลยนะครับเพชรพยัคฆ์ชายแปดต้องไล่ต่ออีก แม่มวยไทยมีแก้มีการมีโต้มีใส่เอ้าแทงไป โอ้ยนี่นะครับ
แยกมาครับนำเกิงครับ ดูว่าอย่างไรครับเวลาเหลืออยู่หนึ่งนาทีอ้าวชายแปดชายแปดไม่เข้าแล้วครับ มาเต้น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 มั่นใจเลยนะครับทีมงานน้ำเงินครับตามใบสั่งครับ ไม่เข้าครับเพชรพยัคฆ์ก็ไม่เข้าครับสามวาสองศอกครับเดี๋ยวมารอดูการชูมือครับ
ต้องปล่อยให้เกมมันไหลไปนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับไม่เข้าแล้วนะครับทางด้านของชายแปดก็ไม่เดินแล้วครับ อ่าเนี่ยครับ เช็คเรตติ้งจาก FC นะครับที่ลุ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ครับ อ่าขอบพระคุณนะครับทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดของเราครับไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอทีวีช่องแปดแล้วก็แอปพาทีวีครับ เชื่อว่าแฟนๆนะครับน่าจะติดตามกันเยอะเจอกันเป็นประจำแล้วครับทุกสัปดาห์ครับทุกวันอาทิตย์ ออกสตาร์ทกันมาตั้งแต่เวลาเที่ยงแล้วนะครับ อ่า แล้วลุ้นกันยาวๆแล้วครับสำหรับวันนี้คู่เอกคู่ไฮไลท์น่าสนใจเป็นอย่างมากครับเดชวิชิต หรือว่าจอมราวีเพชรหนองแสงครับจอมเก๋าในวัยเกือบใกล้จะสี่สิบ เป็นด่านอันตรายกับทางด้านของอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับแล้วก็เพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยมาแล้วครับใส่กับตะเกียบเพชรต่อปัญญวัฒน์นะครับนี่เพชรพยัคฆ์กับทางด้านของชายแปดครับเอาละครับเสียงระฆังดังแล้ว อ่าท่านผู้ชมดูไปด้วยนะครับคิดตามไปด้วยนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแหละครับซึ่งประกอบไปด้วยพงศักดิ์เป็นละม่อมวรชัยพุทธซ้อนแล้วก็สุนทรศรีบัวลาครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกหน้าไหนครับ จะเลี้ยวไปทางไหนครับ จะไปแปดริ้วหรือว่าจะไปศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับใบสุดท้ายมาครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ พลิกมาชนะคะแนนทางด้านของชายแปด ไปได้แบบสนุกดูเดือด เข้มข้นเร้าใจไม่ผิดหวังแล้วครับเปิดหัวความมันคู่แรกของมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับอ่ะยินดีกับเพชรพยัคฆ์นะครับมาพลิก
มวยดีวิถีไทย